นี่นะ ตอนนี้เรากำลังไปที่แม่ปังแคมปิ้งกันนะฮะ ตอนนี้เรากำลังไปแม่ปังแคมปิ้งนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ผาแดง
โอ้ เด็กดี เดี๋ยวอ่ะรถ ครับ ฮะ มีมีมี เคเค
เออ เออ
ตรงกันเลยเนี่ยหาเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะ
เออ อืมหนาวเลยเนี่ย อืม นี่โคตรงาม
โคตรงามเลย
มันยังไม่ติ่งเลย แปลกจริงๆ
มาเดี๋ยวนี้ใกล้หนึ่งนาทีแล้ว
โอ้
โอ้ สวยโคตรสวย
รถฉาย ดินแดง ไปไหน คุย
ไอมิวเขาไม่อ่ะ
ไอ้บีม
เออหาหูละ
ไอ้บีม ไอ้บีม กล้องโทรศัพท์โดนลมมันเบลอเลยอะ
เฮ้ยหน้าคุ้นๆว่ะ อีมิวแน่ซัด
ไอ้บีมกล้องโดนลมแล้วมันแบบเบลอเลยอะ
ฟังไอ้คิวที่แข็งเลย
เออ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวถ่ายใหม่